สวัสดีครับ FB แฟลชงานส่งนะครับ ตัวนี้ผมก็กลับมาทำงานปลดล็อกเกี่ยวกับพวก iCloud นะครับ แต่เป็น iCloud เกี่ยวกับ iPad เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ iPad เท่านั้นนะครับ iPhone ผมไม่ได้รับทำนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็น iPad นะครับ Air 1 นะครับ รู้ว่ายังไงรุ่นนี้คือ Air 1 นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีโมเดลตรงนี้นะครับ โมเดลตัวเล็กตรงนี้นะครับ ท่านก็พิมพ์ส่งมาให้เรานะครับ iPad Air 1 นะครับ หลังทำนะครับ เครื่องจะใช้งานได้ปกตินะครับ ผมได้ทำการตัดรีเซ็ตแล้วนะครับ แล้วก็ตัดอัปเดตนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นงานช่างก็เลยเห็นที่จอแตกนะครับ ก็ส่งมาทำนะครับ 1-2 วันเท่านั้น ก็หลังทำก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่อง iPad นะครับ ท่านก็ส่งโมเดลตรงนี้นะครับ มาให้เรานะครับ FB แฟลชงานส่งทำ1-2 วันมีเก็บปลายทาง ถ้าท่านติดปัญหาเรื่อง iPad ติด iCloud นะครับ เข้าหน้าเล่นไม่ได้นะครับ ท่านก็ส่งมาให้เราทำนะครับ ไม่มีการแกะทำนะครับ เป็นการบายพาสด้วยโปรแกรมนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้สำหรับท่านที่ต้องการนะครับ มีทั้งโอนและก็ปลายทาง อันนี้ก็เป็น iPad Air 1 นะครับ เตรียมส่งกลับนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อใจนะครับ ท่านกดดูเครดิตที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ มีเครดิตนะครับ แล้วก็หรือทักมาที่ FB แฟลชงานส่งนะครับ เดี๋ยวผมส่งเครดิตให้ดูนะครับ FB แฟลชงานส่งนะครับ เปิดมา8ปีนี้ปีที่ 8 นะครับ ไม่มีการโกงเกิดขึ้นที่เพจผม 100% นะครับ ก็การันตีมากมายนะครับ มีเครดิตมากมายนะครับ ท่านก็ลองตัดสินใจดูนะครับ วิดีโอที่ผมทำนะครับ 500 กว่าวิดีโอนะครับ ถ้าผมโกงนะครับ ผมจะมานั่งทำวิดีโอ 500 กว่าวิดีโอทำไมนะครับ ไงก็ฝากเอาไว้นะครับ มีโอนและปลายทาง ขอบคุณมากครับ